สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนี่ก็เกม Kamen Rider Super Climax Hero กันอีกแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็น part ที่ 14 ไม่ก็ 15 เนี่ยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผู้ติดตามช่องผมนะครับ ครบ 500 แล้วนะครับ ทุกคนขอบคุณทุกคนนะครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับและอีก 500 กว่าคน <laughs> อีก 500 กว่าคนนะครับ จะถึงแบบ ความฝันนะครับ ความฝันผมในวัยเด็กก็เป็นแบบ อยากเป็นยูทูบเบอร์นะครับ cast เกมให้ทุกคนดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้ครึ่งทางแล้ว ครึ่งทางคอยถึงพันก่อนนะ ถึงพันนี่โอ้โหโคตรดีใจละ โอเค ผู้ติดตามถึง 500 แล้วครับ ผมจะน้องมีน้องบอกว่าให้ผมทำคำถาม Q&A นะครับ โอเค ก็คอมเมนต์เดี๋ยวผมจะทำ Q&A ใต้คลิปนี้แล้วครับ แล้วก็ให้น้องน้องไอ้ไม่ใช่โอ้โหถุย แล้วให้น้องๆถามมาได้เลยครับ อยากถามอะไรก็ถามได้เลยนะ โอเค เรามาเล่นเกมกันเถอะ ตอนนี้เรามีอะไรบ้างวะ มีเบลดนะ เออ ขอเบลดก่อนแล้วกัน เจออะไรวะเนี่ย อันนี้ตัวอะไรวะเนี่ย ที่น้องเคยพิมพ์มาอยู่แต่ผมจำไม่ได้นะว่ามันชื่อตัวอะไรนะ โอเค ช่วงที่น้องคอมเมนต์มาให้เล่นตัวอะไรก็รอไปดูคลิป ตามคำขอนะครับ อันนี้เป็นเนื้อเรื่องของมันก่อนนะ โอเค อ๋อ ผมเคยเล่นอยู่ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ไม่รู้จักเลย มา อันนี้มันจะใช้ปืนแบบปืนฟาดอะมันไม่ยิงนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อันนี้กี่ดาวผมลืมดู เอาเอาเอา นี่ หลบเก่งแล้วเหรอ เฮ้ยเบาโคตร ยิงก็ไม่โดนอีก นี่ นี่ มันสามารถเรียกอันนั้นมาได้ปะ เรียกเขาเรียกว่าอะไร อ้าว ไม่ได้เรียกนี่หว่า มัน อ้าว แปลงร่างทำไมเหี้ยมันผมว่ามัน ถ้าการโจมตีถ้ายิงมันแบบเบามากเลย ว่าตานี้ก็ได้เอชัวร์ ลุกขึ้นมา เอาหมาเห่าหมาเห่า หมาเห่าลืมปิดการแจ้งเตือนอีก เอื้อ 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 โอ้ยโอ้ย เดี๋ยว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 โอเค มา อื้ออื้อเมื่อกี้หมาเห่าครับลืมปิดการแจ้งเตือน เอื้อ มา ถึงเวลา เอ้า เอื้อเอื้อเดี๋ยวเดี๋ยวเพราะว่าปิดการแจ้งเตือนแล้วนะเมื่อกี้ ครับ ตอนนี้ปิดเครื่องโทรศัพท์แล้ว <laughs> ปิดเครื่องแล้วมา นี่ มาดิ นี่ เอา เออ โอ้โห โอ้โห ทำอะไรของกูเนี่ย เฮ้ย มัน climax time ยังวะเฮ้ย เออไคลแม็กแล้วนี่วะ กูก็โง่ไป มา อ้าว โอ้ย เฮ้ย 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 อีหยังวะเฮ้ย 17 วิ อย่า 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 โอ้โห ไอสัตว์เอ้ย โอ้โห แม่ง ทำไม่ตาย อ้าว ยังไม่ถึงอีก โอ้โห ทำไม่ตาย วิ่งมาแล้วใส่ ทำไม่ตาย 6 วิ 5 วิ ทำไม่ตาย เออ เอชัวร์ทุกคน ผมว่าเอชัวร์ ตัวนี้มันเล่นโคตรยากเลย แล้วมันแยกล่าง เอาดูดิ ใช่ป่ะเออนี่ไง มันเท่แค่ถ้าไม่ตายแค่นั้นแหละเท่แค่แยกร่างแค่นั้นแหละ นอกนั้นอันนี้หมดเลย ทำอะไรไม่ได้หมดเลย yes ดูดิโอ้โหแม่ง2 วิโอ้โห A ชัวร์ A ชัวร์เพราะว่า A ชัวร์แน่นอนได้ A ชัวร์ เอ้า S เฉยโอเคต่อไปก็โอ้มันยังมีคูกะไม่ใช่ดิ อากิโตะ ด่านเดิมดีเปล่า อากิโตะแล้วกันปะกิวไป2 ดาวโอเคเดกิว ใช่ไหมกิว อ๋อด่านเดิมใช่ไหมแต่อันนี้เป็นตอนดึกใช่ป่ะ เมื่อกี้มันดึกป่ะทุกคนผมไม่ได้สังเกตมันน่าจะไม่ดึกนะแต่อันนี้มันดึก มันสามารถเปลี่ยนเวลาได้อะไรประมาณนี้เนาะ กูไม่รู้ผมพูดมั่วไปกันเลย <laughs> มา โอ้ย เฮ้ยคู่ปรับคู่ปรับคู่ปรับเอ้าเฮ้ยทำไมผมต่อยมันไม่ได้เลยวะ กูก็มีน้อง ไอ้ มากงเล็บกงเล็บวูล์ฟเวอรีน กงเล็บวูล์ฟเวอรีนกงเล็บวูล์ฟเวอรีนวูล์ฟเวอรีนวูล์ฟเวอรีน ฟาดฟาด ฟาดฟาดเกาะแตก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 ยังเกาะแตกยัง โอเคโคตรโหดไอ้ตัวนี้ ทำให้ตายของฉัน เลยสัตว์เฮ้ย แล้วกูอีกแล้วกูอีกแล้วกูอีกแล้วกู ฟาดปล่อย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 เอาเฮ้ยเฮ้ยแปลงร่างทำไมแปลงร่างทำไมฮะแปลงร่างทำไม แปลงร่างทำไมไอ้น้อง เฮ้ยร่างนี้มันเป็นร่าง ดูนะทุกคนผมนึกว่าจะใช้ไอ้กรงเล็บตรงแขนมันนะมันใช้ขามันฟันเอา ตูม เป็นโกโก้ครัน โอ้โห ปั๊บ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  เค โอเคครับผ่านไปแล้วอีกด่านหนึ่ง โอเคเราก็ได้ S มานะครับแบบชิวๆไปโอเคนะครับเราก็ได้เฮ้ยคิบะนี่มาโอเคคิบะต้องจัดหน่อยละไป เยสซาก้าโอเค3 ดาวอะซาก้าเจอคิบะ ไป นี่ผมอยากให้ดูถ้าไม่ตายมากซาก้าแม่งโคตรเท่ มาครับด่านเฮลิคอปเตอร์นะครับ นี่ ได้แล้วปกคลิปนะครับทุกคน มาเรเดอร์ซาก้า มาถึงเวลาที่ต้อง ฟันอ้าวว้าวอีกโอ้โหแม่งเจ้าโอเคโอ้โหมาเลยก็ฟันว่าวเลย เคยเจอฟอร์เรนป่ะฟอร์เรนโอ้โหแม่งมึงกันเก่งมากเลย3 ดาวเนี่ย โอ้โหดูที่ฟันไม่โดดเลยได้อยู่ได้อยู่โดนอยู่ โดนอยู่มอนี้เลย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  ดึงมาดึงโอ้โหโคตรเท่โคตรโกง ดึงมาแล้วฟาดฟาดฟาด ฟาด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 โอเคมาแล้ว climax time โอเคปิดฉาก นี่ปกคลิปของแท้ นี่ให้ดูเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ โคตรเท่อะซาก้า โอ้เป็นดวงจันทร์ครับเป็นดวงจันทร์ คิบะงงแล้ว มันทำอะไรของมันไม่รู้นะ เฮ้ยอะไรอะ นี่มันคือเป็นการหลอกนะ ดูไปเรื่อยๆครับดูไปเรื่อยๆ กระชาก ระเบิด นี่ โคตรเท่ โอ้โหแอกแอกแอก แอกแอก โอ้โคตรแอกดูมันเถอะ โอ้ยอมเลย โอเค เราก็ชนะคิบะมาแล้วนะครับในบอท3ดาวนะ โคตรเท่อะผมบอกว่าซาก้าเป็นตัวร้ายที่เท่มากเลย มาดูกันแล้วเราจะได้ S อีกหรือเปล่าโอเคประมาณนี้เราก็ได้ S อยู่แล้วนะครับโอ้โห เอาอันไหนดีวะเนี่ยโอ้โห เอาวิสาดก่อนแล้วกันนะวิสาดด่านไหนดีวะ ด่านนี้แล้วกันมันเยอะไปเลือกไม่ถูกอะ เยอะจริงๆนะครับโอ้โหให้สุ่มว่ะ3ดาวแล้วกูเจอได้3ดาวเลย2-3ตัวแล้วมั้ง เฮ้ยชาโดว่ะชาโด มาต้องชาโดต้องเจอแบล็กใช่ไหมทุกคนหรือคู่กะดีวะ เอาแบล็กแล้วกันแบล็กคนแบล็กแบล็กไอ้ใช่ไหมแบล็กโอเค กูจำแบล็กไม่ได้ มา มาสไรเดอร์แบล็กปะทะชาโดว์มูน ใช่ป่ะเรียกถูกป่ะมันชื่อชาโดว์มูนใช่ป่ะ อุ้ยเจาะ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  ไอ้มดแดง เออพูดอะไรฟังไม่รู้เรื่องหรอกน้อง มาแบล็กปะทะ Shadow Moon โอ้โหนี่คู่แบบคู่ปรับนะ คู่ปรับตลอดกาล เฮ้ย เฮ้ยมันกันได้อึบอึบ เฮ้ย โอ้โหแม่งไม่โดนเฉย เอ้ยเราได้พันโอ้โห เออมึงเล่นดาบเลยเดี๋ยวกูขอระเบิดขอระเบิดหน่อยขอระเบิดหน่อย ระเบิด มา โอ้ย โอ้ย เอ้ยเอ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ทำอะไรชาโดหมุดไม่ได้เลย เข็มขัดวิเศษ โดนเหมือนกันโดนเหมือนกันกว่าจะโดนปัดทันโอ้เกาะแตกเกาะแตก มึงฟันกูเป็นหมูเลย เฮ้ยอีห่ามึง นี่ เฮ้ยแม่ง มันไม่โดนดิเฮ้ยกูไม่เคยเล่นตัวนี้ โอเคมารู้จังหวะแล้วรู้จังหวะ ทำให้ตายแม่งเลยแล้วกันโอเค มาดูไปเรื่อยๆแล้วทุกคน เป็นโกโก้คลันเรียบร้อย จอ <laughs> โจโจโจ โอเคผ่านมาแล้วด่านหนึ่งเอาถึงกับสุดเลยมาแล้วแดกปุ๊บผมไปดูสุดเลยขุด พูดอะไรของกูเนี่ย โอเคนะครับโอ้โหแม่งเลือกไม่ถูกเลยเอาคาบุโตะแล้วกันนะ เฮ้ย ตัวนี้มันตัวอะไรวะ อุ้ยโอ้โหสีดาวอะเจอคาบุโตะแม่งเจ้าไม่แน่ใจนะครับไอตัวนี้มันชื่อตัวอะไรแต่มันเป็นแมงปออะที่มันแบบ มาเลเดอร์อะไรสักอย่างอะแหละถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ด้วยนะครับที่ไอแมงปอเนี่ยมันเป็นตัวอะไรนะ เทนโด มาเจอกับพิเทพเทนโด ไอตัวนี้มันเล่นยังไงวะเนี่ยไม่เคยเล่นซะด้วย อ๋อมันยิงปืนนี่หว่าโอ้ย เอา โอ้ยโดนอยู่โดนอยู่ มันต่อยเป็นไหมเนี่ยหรือใช้แต่ปืน มันก็ต่อยเป็นอยู่นะ เฮ้ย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  โคตรเบา โอ้ยเทนโดต่อยกูเลือด โอ้โหดูดิ เทนโดมึงต่อยกูดู นี่กูต่อยมึงเลือดแทบไม่ลดอ่ะ นี่ อ๋อเข้าใจละกด X รัวๆเลยกู X รัวๆเลยแม่งมึงไม่ต้องมาอยู่ใกล้กูกด X รัวๆเลย X รัวๆเลย X <laughs> รัวๆเลยมา ถ้าเป็นตาของฉันปิดฉากบอดสีดาวโอเค โคตรเท่ดูดิ เฮ้ยหลบได้เฉย Clock up นี่ Rider Shooting ปิ้ว อัดไปเลยครับ โอ้ยเท่อยู่เท่อยู่บึ้ม เท่อยู่พิเทพเซนโดเราแตกสลายไปแล้วหนึ่ง อย่ามา อ้าวเฮ้ยไอสัตว์เอ้ยอ้าว กูปล่อยจอยแล้วเมื่อกี้นึกว่าตายแล้วอ้าว อ้าว ตั้งสติเฮ้ยตั้งสติไว้ตั้งสติไว้ตั้งสติตั้งสติ ขนาดกูตั้งสติกูยังโดนมันต่อยครึ่งหลอดแล้วเนี่ยโอ้โหไอ้บ้าเลย เฮ้ยเทนโดมึงเก่งไปไหนวะโอ้โหครึ่งหลอดไอ้ที่ Climax Time เลยสัตว์ ไอ้ เทนโดมึงก็เบาๆให้กูหน่อยเลือดมึงแค่ไม่ลดเลยเฮีย เอ้าโอ้โหกูจะตาย cock up แม่งเลยกูมา มึง cock up แม่งเลยต่อยให้โดนดิเฮ้ย ต่อยให้โดนดิ ต่อยให้โดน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 นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละสิ่งที่ต้องการนั่นแหละสิ่งที่ต้องการ นั่นแหละอ้าว ไอ้ Rider Shooting เอาอ๋อเท่ว่ะเฮ้ย เข้าใจแล้วมันเริ่มเล่นไปแล้ว ผมเล่นตัวนี้ครั้งแรกนะเอ้ยไม่ใช่ครั้งที่สองครั้งแรกกูแพ้ไปหนึ่งอันนี้จะเป็นครั้งที่สองที่ผมเล่นเริ่มเข้าใจแล้วมันกดตรงนี้ได้นี่นี่ นี่นี่เอามันรู้มันกุนเนี่ย เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เข้าใจละเข้าใจเดี๋ยวจะเอาเลือดมาให้น้อยที่สุดนะทุกคนใจละเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วลุกขึ้นมาเทนโดเทนโดลุกขึ้นมาปิดฉากโอเค ดูอีกรอบไป ไปดูอีกรอบทุกคน อันนี้น่าจะตายจริงนะผมปล่อยจอยแล้วเนี่ยเวลาผมใช้ถ้าไม่ตายเนี่ยผมชอบปล่อยจอยนะคนไม่รู้เป็นหาอะไร Rider Shooting แตก แตกหนึ่ง ลาก่อย ลาก่อยลาก่อยโอเค ตายจริงๆนะ <laughs> นึกว่าซีบไต นะครับ อ้าว อะไรวะเนี่ย โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ